Die is er niet meer van die andere.
อันเนี้ย มาถึงให้อาหารนกพี่น้องค่ะ โอ้ยเติมไม่ทัน เติมเย็นเช้าหมดไม่ถึงครึ่งวัน <laughs> ดีนกกระจิบหมดนะคะให้กินแค่นั้นแหละป้า กับ Zonnebloem alles doen นะ ยะเอานั้นมาใส่ zonnebloem ฮัลโหล เอาเรามาอบ <laughs> เอามาใส่ให้หมดเลย เออยายดาเอาอาหารนกไปให้โอป้า โอ้โอป้าไปไหน
อยู่ไหน
ไปแขวนเลย
Beetje, beetje eten.
โอ้ยายดาอยากกินเม็ดทานตะวันไหม ถือไปถืออันนั้นตามโอป้าไป ลามเย็นยามเย็นวันพุธ
หนอน
มีหนอนด้วย <laughs> โอ้ยโอป้า <laughs> นู่นน่ะเห็นไหมนกเตรียมมาแล้ว นกเตรียมมาแล้ว
แม่กินเธอน่ะตัวใหญ่เกิน
นะ หมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
เธอตัวใหญ่เกิน
เออนกเตรียมลงมารอกินแล้ว
ไม่ให้มานะ
ไม่ให้กินเหรอ Thank you โอป้า Thank you ยาดาหนอน <laughs> หนอนทอดกรอบอะลูก อีโอป้า
Te proeven.
ตัวหนอน หนอนทอดกรอบนะฮะ
ยายกินบ้าง
เมียว